เราทำอาหาร อิตาเลียนพร้อมทานก็เป็นอาหารที่ตอบโจทย์คนเมืองรุ่นใหม่นะครับ Big Brother นี่ได้ยินมานานนะครับแล้วก็ มีเพื่อนคนหนึ่งเขาส่งไลน์เข้ามาในกลุ่มไลน์กลุ่มหนึ่งแล้วก็มีซีซั่น5นะสนใจไหมอะไรแล้วก็เลยแบบอยากลองได้ยินมานานแล้วก็เลยสมัครเข้าไปเลยครับ อันหนึ่งก็คือเรื่องของการที่เรามี ลูกค้าเป็นรายเดียว ก็คือ มีความเสี่ยงไปอบรมที่ไหนก็มีคนบอกพี่เลียวมีความเสี่ยงนะลูกค้ารายเดียวอะไรเงี้ยก็เลยหารือว่า เราควรจะวางกลยุทธ์บริษัทยังไง พี่เลี้ยงของผมเป็นบริษัท CPO แนะนำเรื่องของ Ansoff Matrix นะฮะว่าการพิจารณาตลาดแล้วก็ลูกค้า ในปัจจุบันในอนาคตอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เอามาทำพล็อตดูว่าเราเห็นภาพที่กว้างขึ้นว่าจริงๆโอกาสทางการตลาดที่เราจะสามารถเติบโตไปมันมีหลายมิตินะครับ ก็ทำให้เราสามารถ ไปคิดต่อว่าเราจะเลือกทางไหนในเวลาช่วงเวลาไหนที่เหมาะกับเราในการที่จะ เข้าสู่ตลาดสิ่งสำคัญคือการได้มุมมองใหม่แล้วก็เอามา ใช้ประโยชน์ในการ คิดวางแผนต่อไปครับ ก็ไม่ต้องคิดมากก็สมัครเลยฮะผมว่าคุ้มราคาที่เราจ่ายไปคุ้มฮะ ครับกับสิ่งที่ได้มา